ไม่มีสต็อก ไม่มีพื้นที่ในการบริหารจัดการเรานะคะ Mark Bio นะคะ ใส่ใจสูงสุดนะคะนี่ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงงานผลิตอาหารเสริมเครื่องสำอางแล้วก็เมคอัพนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาค้นในเรื่องของความลับนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นแบรนด์อาหารเสริมเครื่องสำอางมากกว่าพันแบรนด์ที่เรามีการส่งมอบให้กับทางลูกค้า เราจะพาไปดูในเรื่องของความลับที่จะไม่เป็นความลับ นั่นก็คือคลังนะคะ สินค้านะคะ ที่เรามีการจัดเก็บวัตถุดิบนะคะ ในเรื่องของอาหารเสริม เครื่องสำอางรวมถึงเมคอัพค่ะ ว่าเราจะต้องมีการจัดการอย่างไร เพื่อให้วัตถุดิบนะคะ มีคุณภาพสูงก็ส่งมอบให้กับลูกค้า เพื่อมีการขายแล้วก็ขายซ้ำอย่างต่อเนื่องแล้วก็เติบโตแบบยั่งยืนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่คือคลังสินค้าของ Mark Bio ที่เรามีการจัดเก็บวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารเสริม เครื่องสำอาง หรือแม้กระทั่งกับเมคอัพ วันนี้เราจะพาทุกคนทุกท่าน แม้กระทั่งลูกค้าเราไปดูว่าเรามีการจัดเก็บอย่างไร นะคะ และเราหลังจากจัดเก็บแล้วเรามีการผลิตสินค้าเนี่ยเตรียมจัดส่งลูกค้าได้อย่างไร เพื่อส่งถึงลูกค้าได้อย่างมีคุณภาพและตรงเวลาสูงสุด รวมทั้งลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ไม่มี warehouse ในการจัดเก็บสินค้า เราก็มีตรงนี้ในการรับรองลูกค้าด้วยเช่นกัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ วันนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับการทำแบรนด์สินค้าที่มีคุณภาพสูงสุดต้องที่ Mark Bio นะคะ ตั้งแต่ process เริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในการคิดค้นพัฒนาสูตร คิดชื่อแบรนด์ออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อให้ตรงตามความต้องการของตลาดแล้ว รวมถึงขั้นตอนในการผลิต โดยที่เรานะคะ Mark Bio มีการนำเข้าสารสกัดจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของตัวหลักเลยไฟเบอร์นะคะ เรามีการนำเข้าพรีไบโอติกนะคะ จากประเทศเบลเยียมนะคะ หรือแม้กระทั่งแต่คอลลาเจนนะคะ เรามีการนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ รวมไปถึงกลุ่มดูแลสุขภาพ เนื่องจากเทรนด์ Aging Society มาแรงมากๆนะคะ เรามีการนำเข้าสารสกัดที่ดูแลในเรื่องของกลุ่มกระดูกและข้อจากประเทศสเปน และมีตัวอื่นอีกมากมายนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องใช้การจัดการในเรื่องของ Stock Management ที่ดี และควบคุมในเรื่องของอุณหภูมิในการจัดเก็บวัตถุดิบ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ผลิตเสร็จแล้ว เพื่อส่งกลับให้กับลูกค้าอย่างมีคุณภาพสูงสุดค่ะ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือขั้นตอนในการจัดเก็บนะคะ สินค้าสำเร็จรูปเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการจัดจำหน่ายนะคะ หรือแม้กระทั่งรอจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ไม่มีสต็อก ไม่มีพื้นที่ในการบริหารจัดการ พูดถึงระบบการจัดการนะคะ เรียกว่า ดับเบิลยู เอ็ม เอส คือ Warehouse Management System นะคะนำวัตถุดิบนะคะ มาจัดการนะคะในเรื่องของระบบ FIFO นะคะ First in First out และไปถึง Stock Allocation ในการจัดเก็บสต็อกสินค้าให้ลูกค้านะคะ เพื่อป้องกันในเรื่องของความผิดพลาดนะคะ ในการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้า เราได้มีการออกแบบพิเศษนะคะ โดยทำเป็นการติดตั้งแบบ ไอ โอ Wall ควบคุมอุณหภูมินะคะ เพราะอย่างที่ทุกท่านทราบ อาหารเสริมและเครื่องสำอาง สิ่งที่สำคัญในการจัดเก็บก็คือในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมินะคะ เรื่องความชื้นนะคะ ในเรื่องของแสงทำให้สินค้าของท่านและวัตถุดิบของท่านเนี่ยได้รับสินค้าที่มีคุณภาพสูงที่สุดค่ะ มอบคุณภาพของสินค้า และการดูแลลูกค้าพร้อมบริการด้วยหัวใจนะ ขอฝากพี่วิชี่นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ แล้วก็รวมถึง Mark Bio ด้วยสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่ต้องการสร้างแบรนด์สินค้าแบบมีคุณภาพนะคะ และเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ เรานะคะดูแลลูกค้าต้องเรียกว่า one stop service one stop solution แล้วก็พร้อมดูแลลูกค้าด้วยหัวใจเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ